เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของผู้คนในท้องถิ่นค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะประเทศไทยนั้นนับว่าเป็นประเทศปลายทางค่ะที่มีแรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานเป็นจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายของแรงงานต่างด้าวที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะแรงงานชาวลาวและสัญชาติอื่นๆที่หลั่งไหลเข้ามาเพื่อแสวงหาอาชีพและก็หาช่องทางในการทำมาหากินค่ะทั้งจังหวัดอุบลราชธานีและรวมไปถึงจังหวัดอื่นๆในประเทศนะคะซึ่งปัญหาที่พบบ่อยของกลุ่มแรงงานเหล่านี้นั่นก็คือการลักลอบเข้ามาโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนตามกฎหมายซึ่งส่งผลให้ถูกเอารัดเอาเปรียบและไม่ได้รับสวัสดิการอย่างเป็นธรรมซึ่งอาจจะส่งผลรวมไปถึงปัญหาการค้ามนุษย์หรือการหลอกลวงไปทำงานอย่างผิดกฎหมายด้วยค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน การขยายตัวของเศรษฐกิจส่งผลให้อุตสาหกรรมต่างๆนั้นเจริญก้าวหน้าไปตามกระแสอย่างรวดเร็ว ทำให้ความต้องการแรงงานเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย สถานประกอบการในจังหวัดอุบลราชธานี เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องการแรงงาน ซึ่งสอดรับกับการเข้ามาหางานในช่วงสถานการณ์โควิดที่กำลังคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น จึงทำให้เกิดปัญหาอื่นๆนั้นตามมาหลายอย่างเช่น ปัญหาการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายตามเส้นทางธรรมชาติ ทั้งทางบกและทางน้ำและปัญหาการค้ามนุษย์ และปัญหาหลอกลวงแรงงาน ซึ่งปัญหาเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะทั้งหมดเป็นต้นตอของปัญหาอาชญากรรม และปัญหายาเสพติดครับ
สถานการณ์แรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองนะคะในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะมีพื้นที่แนวชายแดนนะคะติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่อยู่สองประเทศก็คือประเทศสปป.ลาวแล้วก็ประเทศกัมพูชา โดยมีพื้นที่ติดต่ออาณาเขตติดต่อกับประเทศสปป.ลาวเนี่ยจะมีทั้งพื้นที่ที่ติดต่อทางบกและทางน้ำซึ่งทั้งสองช่องทางเนี่ยก็จะมีจุดที่ง่ายสะดวกต่อการเดินทางเข้านะคะ แล้วก็มีสิ่งจูงใจเช่นการเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองอยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยเข้ามาเป็นแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายแม้ว่าเราจะมีการนำเข้าแรงงานแบบ เอ็ม โอ ยู ถูกต้องตามกฎหมายค่าใช้จ่ายหรือว่ากระบวนการขั้นตอนเอกสารต่างๆเนี่ยในระบบของ เอ็ม โอ ยู อ่ะ อาอาจจะทำให้แรงงานต่างด้าวค่ะ ซึ่งความรู้หรือการกระจายความรู้ที่ถูกต้องอาจแรงงานต่างด้าวอาจจะเข้าไม่ถึง แต่อาจจะเข้าถึงกลุ่มขบวนการลักลอบขนผู้ขนคนเข้าเมืองเนี่ย เข้าถึงโดยการที่ จ่ายค่าใช้จ่ายเท่านี้เข้ามาแล้วพาเข้ามาได้มีการการันตีระบบนะคะ แล้วก็นำเข้ามาสู่กระบวนการที่ถูกต้องได้ทั้งหมดทั้งปวงก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นเหตุจูงใจให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยลักลอบเข้าเมืองมากขึ้นด้วยนะคะ
อยากให้เข้ามาตามให้มันถูกกฎหมายครับ ไม่ต้องลักลอบเข้ามาหรอกผมว่าถ้าไม่ถูกกฎหมายนี่เขาจะไม่รับเลยนะครับ เข้ามาเสียเวลาเปล่า แบบว่าถ้ามีนายหน้าหลอกมาเสียตังค์ฟรีเสียเวลาฟรีครับ
นายภูทองบุตรวงศ์ชาวลาวที่เข้ามาทำงานในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเล่าให้ฟังว่า กว่าเขาจะมีใบอนุญาตการทำงานก็ใช้เวลาอยู่หลายปี แต่พอมีใบอนุญาตทำงานได้แล้วนั้น เขาก็ได้ลงทะเบียนนำเข้าแรงงานต่างด้าวในรูปแบบ เอ็ม โอ ยู สัญชาติเมียนมา ลาว และกัมพูชาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้กับนายจ้าง และลดปัญหาแรงงานต่างด้าวแบบเดิมๆได้เป็นอย่างดีครับ
ตอนนี้ประมาณ สองพัน คนครับบวกลบนิดหน่อยครับ แล้วก็เป็นคนไทยอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนมีคนต่างด้าวอยู่ สี่สิบสาม คนเองครับ ก็แค่เป็นการทดลองเพราะว่าเผื่อว่าอนาคตเนี่ย เราไม่สามารถจะหาคนไทยทำงานได้ในในการรับสมัครก็จะทำให้ถูกกฎหมายนะครับสุดท้ายพอเข้ามาในโรงงานเนี่ยเราก็จะ ต้องอบรมเขาก่อน ว่าเขาจะเข้าแผนกไหนอะไรยังไงราชการก็จะมาตรวจเรื่อยนะครับทหารบ้าง กรมแรงงานบ้างอะไรบ้างนะครับเขาจะให้เข้ามาให้ความรู้ก็จะมาดูเรื่องการสวัสดิการการดูแลของเรานะครับเรื่องอัตราการจ้างงานเราถูกกฎหมายไหมมีใครแอบเป็นแรงงานผิดกฎหมายมาหรือเปล่าก็ทั่วๆไปครับก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเราไม่ไม่ไม่พยายามทำผิดกฎหมายอยู่แล้วก็มันยุ่งเวลาโดนปรับโดนอะไรมันไม่คุ้มครับถ้าพอเราทำดีๆเนี่ยก็จะมีคนลาวเข้ามาติดต่อเยอะแยะเองนะครับถึงเวลา จริงๆเราก็ดูแลพนักงานเราในระดับที่ดีพอสมควรเลยเพราะว่าคนไทยก็ยังหาได้สบายๆตอนนี้
ผ่านกรมแรงงานมาครับ ต้องไปทำ เอ็ม โอ ยู ให้มันถูกต้องตามกฎหมายเราถึงจะมาเข้าบริษัทนี้ได้ครับแต่ว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยจะคุ้มครองมากกว่าไอ้บัตรแรงงานอื่นนะครับตายตัวคือสี่ปีเหมือนกับ พนักงานทั่วไปครับสามเดือนรายงานตัวครั้งหนึ่งที่ตม.อุบลครับเราต้องผ่านกรมแรงงานเข้ามาอย่างถูกต้องดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับ การปฏิบัติตามนโยบายการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวในรูปแบบต่างๆนั้นยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากการขอใบอนุญาตเข้าประเทศและการขอใบอนุญาตทำงานย้อนหลัง สาม ปี พบว่ามีจำนวนการขอต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าวลดลงทุกปี เจ้าหน้าที่นายจ้างและแรงงานไม่สามารถดำเนินการได้ตามนโยบายที่รัฐกำหนดไว้ ซึ่งพบปัญหาและอุปสรรคต่างๆก็คือด้านความชัดเจนที่ผู้ปฏิบัติงานนั้นมีความสับสนถึงแนวทางในการปฏิบัติงาน ต่างหน่วยต่างปฏิบัติงานเฉพาะหน้าที่ความรับผิดชอบเท่านั้น ไม่ได้มีการประสานงานระหว่างหน่วยงานหรือแม้แต่หน่วยงานเดียวกัน จึงทำให้ไม่มีความเข้าใจที่เป็นไปในแนวทางเดียวกันได้อย่างถูกต้องครับ
ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการจัดอบรมให้ความรู้กับผู้ประกอบการค่ะเพื่อเสริมสร้างการรับรู้ให้แก่นายจ้างหรือสถานประกอบการแรงงานต่างด้าวและองค์กรภาคีเครือข่ายให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องค่ะ
ช่วง กอ.รมน.ที่พึ่งของประชาชน คุณผู้ชมครับ จังหวัดอุบลราชธานีถือเป็นเมืองใหญ่ที่น่าอยู่อีกหนึ่งจังหวัดในภาคอีสาน ตามวิสัยทัศน์และพันธกิจของจังหวัดนั่นก็คือ เมืองน่าอยู่ทันสมัย ประตูสู่การค้าลงทุน ท่องเที่ยวหลายมิติ เกษตรสู่สากลครับ จึงเป็นจุดหมายของแรงงานที่อยากจะเข้ามาทำงานที่นี่ โดยในปัจจุบันมีแรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานทั้งหมดจำนวน สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า คน ทำงานกับนายจ้าง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คน แยกเป็น หนึ่ง แรงงานต่างด้าว สาม สัญชาติ เมียนมา ลาว และกัมพูชา จำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คน สอง บุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียน จำนวน หนึ่งร้อยแปด คน สาม แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานตามกฎหมายส่งเสริมการลงทุนจำนวน สามร้อยยี่สิบสาม คน และ สี่ แรงงานต่างด้าวทั่วไป ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการควบคุมตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวเป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายกำหนด สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานีและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้จัดทำโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้างในสถานประกอบการแรงงานต่างด้าวและองค์กรภาคีเครือข่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของแรงงานต่างด้าว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สี่ กลุ่มเป้าหมาย ได้แก่นายจ้าง สถานประกอบการ แรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่ายนั่นเองครับ
จะนำแรงงานต่างด้าวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นสามประเทศนี้หรือประเทศอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในระบบการผลิต ก็จำเป็นที่จะต้องรู้จักระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะได้นำแรงงานเหล่านี้มาเป็นตัวขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจให้เกิดความถูกต้องเรียบร้อยที่สำคัญนั้นก็เป็นภารกิจของหลายส่วนหลายหน่วยที่จะบูรณาการในฐานะเป็นชุดปฏิบัติการเข้าไปตรวจเยี่ยมไปตรวจสอบไปส่งเสริมให้สถานประกอบการท่านได้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายให้ถูกต้องจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาสร้างการรับรู้และก็สร้างความเข้าใจร่วมกันทั้งฝ่ายสถานประกอบการซึ่งจะเป็นผู้ที่ใช้แรงงานและฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปสอดส่องดูแลส่งเสริมสนับสนุนให้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยและก็ถูกต้อง
ช่วงนี้แม้จะจะมีปัญหาโควิดบางทีนายจ้างเขาก็ไม่สามารถที่จ้างได้ก็มีการย้ายเข้าย้ายออก แต่อย่างไรก็ตามนะที่ผมสังเกตดูตัวเลขก็ยังคงเดิม จำนวนแรงงานต่างด้าวนะครับที่มีอยู่ณขณะนี้นะ สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า คน นะครับผม นายจ้าง หนึ่งพันหกร้อย สี่สิบเอ็ด ราย ที่คนเข้ามาทำงานที่มากที่สุด นะครับคือผู้รับใช้ในบ้าน เราจึงมีการประชาสัมพันธ์ให้รับรู้ ให้นายจ้างรับรู้ให้คนต่างด้าวรับรู้เพื่อให้รับรู้เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่าฝืนกฎหมาย เพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่ละเอียดอ่อนบางทีเขามองไม่เห็นเพราะว่าการทำงานคนต่างด้าวถ้ามองผิวเผินนี่นะมันจะเหมือนว่าไม่ผิดเราต้องรับรู้เราต้องอ่านเราถึงจะเข้าใจเราเลยจะมีการประชาสัมพันธ์ตรงนี้เพราะคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตเนี่ยหรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์เนี่ยปรับ ห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาทแล้วก็ส่งกลับแต่นายจ้างนี่สินายจ้างที่จ้างแรงงานต่างด้าวผมขอเน้นเลยนะที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากที่อนุญาตปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อการจ้างต่างด้าวหนึ่งคนเป็นปัญหาสำหรับที่นายจ้างมากเลยถ้าถูกถูกตรวจสอบถ้าจะจ้างคนต่างด้าวทำงานโดยที่มีใบอนุญาตเสี่ยงมากนะ
การอบรมวันนี้สั้นๆนะคะ ถ้ามีฝีมือก็เป็นไปตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน ซึ่งเขากำหนดจนถึง
ทางตรวจคนเข้าเมืองเราเนี่ยก็มีการที่ ประชาสัมพันธ์นะคะเช่น การเข้าเมืองที่ถูกต้องเป็นยังไงนะคะหรือว่าการอยู่ยังไงแล้วถูกต้องต้องไปขออยู่ต่อยังไงต้อง ไปแจ้งเก้าสิบวันยังไงการปฏิบัติการอยู่ในราชอาณาจักรไทยให้อยู่ให้ถูกต้องเนี่ยค่ะเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์หรือมีการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวต่างๆนะคะให้ความรู้กับทั้งนายจ้างแล้วก็ รวมไปจนถึงกับคนต่างด้าวนะคะไม่ว่าจะในรูปแบบของการเข้าประชาสัมพันธ์ในพื้นที่เลยหรือมีการประชุมต่างๆร่วมกับจัดหางานหรือองค์กรอื่นๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วแม้กระทั่งว่าตัวพวกเขาเนี่ยถูกจับมาแล้วถูกดำเนินคดีเขามีความผิดแล้วอย่างนี้ค่ะ ระหว่างที่เขารอการผลักดันส่งกลับประเทศภูมิลำเนาต้นทางของเขานะคะในงานตรวจคนเข้าเมืองเองเนี่ยค่ะเราก็จะมีการ ให้ความรู้เกี่ยวกับพรบคนเข้าเมืองพรบป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ความรู้กับคนต่างด้าวที่จะกลับไปไม่กลับมาเป็นผู้เสียหายซ้ำหรือกระทำความผิดซ้ำเข้ามาสู่กระบวนการกระทำความผิดซ้ำๆอีกและนำไปถ่ายทอดให้กับคนที่อาจจะ ถูกขบวนการหลอกมาหรือเข้าใจผิดหลงเชื่อต่างๆไม่กลับเข้ามาทำความผิดในบ้านเราอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่อยากจะโอนนะคะทำที่พัทยาก็ได้ทำที่ตรวจคนเข้าเมือง
การอบรมในครั้งนี้สิ่งหนึ่งที่จะได้คือ ข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานที่รับผิดชอบเราใบอนุญาตทำงานก็ต้องขึ้นอยู่กับกระทรวงแรงงานจัดหางานจังหวัด ใบวีซ่าก็ต้องขึ้นตรงกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดดังนั้นสององค์กรนี้เป็นองค์กรที่สำคัญที่ คุณครูต่างชาติสามารถทำงานในประเทศไทยได้ในส่วนโรงเรียนเอกชนเนี่ยการเข้ามาเนี่ยการที่จะมาเป็นครูต่างชาติที่จะเข้ามาสอนในโรงเรียนในเอกชนในประเทศไทยเนี่ย จะต้องเขาจะต้องมีวุฒิการศึกษา นะครับการที่เขาจะมีวุฒิการศึกษาแล้วเขาจะต้องมีใบอนุญาต ใบอนุญาตในการประกอบอาชีพครูอาชีพครูเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากครุสภาของประเทศไทย ดังนั้นคุณครูต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยในเมื่อก่อนที่เข้ามาปุ๊บเขาจะต้องขออนุญาตเข้ามาแล้วจะมีการตรวจสอบเอกสารนะครับเพื่อที่จัดหางานเนี่ย ก่อนที่เขาจะอนุญาตให้ทำงานปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องมีส่วนที่รับรองอย่างเช่นหนึ่งครุสภาสอง กงสุลไทยในประเทศที่เขาเข้ามา จะต้องอนุญาตมี non B ก็คือว่า business เนี่ยเขาสามารถที่จะทำงานได้ใบอนุญาตที่หนึ่งก็คือใบอนุญาตชั่วคราวสองปีและใบอนุญาตอันที่สองก็คือเหมือนคุณครูที่อยู่ในประเทศไทยก็คือมีใบอนุญาตห้าปี นะครับถ้าไม่มีใบอนุญาตสองปีทาง จัดหางานจะไม่อนุญาตให้ทำงานได้
ท่านหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้นายจ้างสถานประกอบการตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ต้องการใช้แรงงานต่างด้าวได้เข้าใจถึงขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ในจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งวันนี้ก็มี หลายท่าน มา
ทั้งการตรวจสุขภาพ การจัดทำทะเบียนประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือ การจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง รวมทั้งเป็นการปลุกจิตสำนึกและการกระตุ้นเตือนให้นายจ้าง สถานประกอบการได้ทราบถึงโทษจากการจ้างแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายซึ่งส่งผลกระทบทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงของประเทศ โดยชี้ให้เห็นถึงภัยที่เข้ามาใกล้ตัวทุกขณะ และนับวันนั้นจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น หากไม่ร่วมกันแก้ไขอย่างจริงจังครับ
การอนุญาตให้คนต่างด้าวเข้ามาทำงานเนี่ยการบริหารการการจัดการจึงมีกฎหมายกำหนดไว้ในการบริหารเราก็เริ่มตั้งแต่ นะเข้ามาในราชอาณาจักรที่เราจะอนุญาตทำงานได้ คือคุณต้องเข้ามาในราชอาณาจักรอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ให้อยู่ในราชอาณาจักรอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และ มีสิทธิ์ที่จะทำงานได้ หน่วยงานที่ดูแลคือตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็มาถึงผม การอนุญาตทำงาน จะต้องทำงานที่สามารถทำได้ไม่เป็นโรคต้องห้ามซึ่งได้รับการรับรองจาก กระทรวงสาธารณสุขและต้องมีประกันสุขภาพหรือระบบประกันสังคมเมื่อเข้าไปทำงานในสถานประกอบการแล้วคนต่างด้าวก็จะได้รับการคุ้มครอง เหมือนเช่นคนไทยเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าจ้างความปลอดภัยในการทำงานอะไรก็แล้วแต่จะได้รับการคุ้มครองเหมือนคนงานไทยเลยเพราะกฎหมายแรงงานเป็นกฎหมายสากล
และนอกจากนี้เพื่อเป็นการป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยตรวจคนเข้าเมืองได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่ทั้งทางบกและทางน้ำออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนโดยใช้รถยนต์เรือและการเดินเท้าเพื่อให้ป้องกันการลักลอบข้ามแดนซึ่งมีจุดผ่อนปรนการค้าเป็นจุดผ่านแดนถาวรอยู่หลายแห่งเลยทีเดียวครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเรานะคะเราก็มีการ แสวงหาความร่วมมือนะคะกับทางภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนรวมถึงฝ่ายของประเทศสปป.ลาวไม่ว่าจะเป็นตม.ด้วยกันหรือว่าทหารต่างๆนะคะในส่วนของบ้านเราเนี่ยก็จะมีทหารตำรวจฝ่ายการข่าวต่างๆนะคะรวมถึงฝ่ายปกครองแรงงานต่างๆนะคะเราแสวงหาความร่วมมือด้วยการข่าวร่วมกันเพื่อที่จะบูรณาการในการ ดำเนินการป้องกันและปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดและไม่ให้เขาเข้ามากระทำความผิดในบ้านเรานะคะ โดยงานตรวจคนเข้าเมืองเองเนี่ยจะจัดเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนปราบปรามหรือเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะ ของเราเนี่ยในการออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางบกเราก็จะมี รถยนต์ตรวจการทางน้ำเราก็จะมีเรือยนต์ตรวจการอย่างเรือยนต์ตรวจการเราก็จะร่วมกับฝ่ายของนรข.ตำรวจน้ำ ส่วนของทางบกเราก็จะร่วมกันกับหน่วยงานความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่าฝ่ายปกครองจัดหางานต่างๆนะคะ รวมไปถึงพมจ.ด้วยนะคะตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยของทหารหรือตำรวจหรือว่าหน่วยงานความมั่นคงที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจคนเข้าเมืองเราก็บูรณาการร่วมซึ่งจากผลจากการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเนี่ยค่ะก็นำพาไปสู่การจับกุมได้หลายๆเคสนะคะได้ในหลายๆกรณีเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เขาเข้าเมืองชั้นในนะคะออกตรวจในพื้นที่สุ่มเสี่ยงต่างๆทางงานตรวจคนเข้าเมืองเราเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบตรงนั้นร่วมกับหน่วยงานต่างๆ
คุณผู้ชมครับ การเฝ้าระวังตามแนวชายแดนให้มีศักยภาพ มีการตรวจจับที่รัดกุม จะช่วยลดปัญหาการลักลอบสิ่งผิดกฎหมาย ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีครับ พร้อมทั้งหากมีการส่งเสริมศักยภาพ และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการในพื้นที่การค้าชายแดน เพื่อให้เกิดการยกระดับและการสร้างโอกาสการค้า และการท่องเที่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะ ปัญหาแรงงานต่างด้าวในจังหวัดอุบลราชธานีรวมไปถึงจังหวัดอื่นๆ ยังคงมีการป้องกันและเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวอย่างชัดเจนค่ะ ทั้งมีหน่วยงานรับผิดชอบที่มีอำนาจหน้าที่และบทลงโทษตามกฎหมาย มีข้อเสนอแนะในการดำเนินการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่หลบหนีเข้าเมือง ทั้งสัญชาติพม่า ลาว และกัมพูชา จากนโยบายสู่การปฏิบัติทำให้เป็นหลักปฏิบัติที่มีความมั่นคงค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป